เปิดคำทำนายของแม่เฒ่าตาบอดบาบาวันกา หลายๆคนอาจจะจำหมอดูชาวบัลแกเรียท่านนี้ได้ ผู้ที่ได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งดินแดนบอลข่าน จากคำทำนายที่หมอดูชาวบัลแกเรียคนนี้ได้ทำนายเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต ระบุว่าต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกจะค้นพบการรักษาโรคมะเร็ง ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกจะประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ข่าวมิลเลอร์ เปิดเผยคำทำนายของบาบาวันกา หมอดูแม่เฒ่าตาบอดชาวบัลแกเรีย ที่ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกจะมาถึงกาลียุค และเกิดภัยพิบัติครั้งรุนแรง ชาวโลกจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก และเกิดความแตกแยกทางความเชื่อครั้งใหญ่ ในคำทำนายล่วงหน้าที่มีขึ้นก่อนหมอดูรายนี้จะเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ยังได้ระบุไว้ว่า ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ซึ่งก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์จะป่วยด้วยโรคปริศนาที่ทำให้เขาต้องหูหนวก และมีอาการทางสมอง ขณะที่เศรษฐกิจในยุโรปจะพังครืน และยุโรปจะถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมีรุนแรง ส่วนที่รัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะต้องเจอกับการพยายามลอบสังหาร อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกจะค้นพบการรักษาโรคมะเร็ง ทำให้ชาวโลกปลอดภัยจากโรคร้ายนี้